นี้นะคะ เราก็อยู่ที่โรงแรม Sitthinard Grandview พัทเอ้ยพัทลุงค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำสลามกันที่นี่นะคะ นี่โรงแรมนี้เลย แพนกล้องอยู่รอบๆได้เลยนะคะ นี่เป็นโรงแรมเจ็ดพันนะคะ ที่อยู่ในจังหวัดพัทลุงนะคะ แบบว่าห้องหรูมากเลยนะใช่ เป็นใส่กล้องก็ให้ร้านด้วยนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่นี่นะคะ โรงแรม Sitthinard Grandview ค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ channel แป้งมู่ family นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลามกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะไม่ได้มาทำคนเดียวนะคะ เราจะมาทำกับแขกรับเชิญของเราสองคนนั่นเอง นั่นก็คือน้องแอนกับน้องอ้อนนะคะ อ่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ พวกเขามี prop ของตัวเองนะคะ น้องแอนจะมี อมยิ้มนะคะ วันนี้นะคะ ดูดไปร้อยรอบแล้วค่ะ ดูดจนฟันจะหลุดหมดปากแล้วค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะเราก็ส่วนผสม <laughs> ส่วนผสมของเรานะคะในการทำสลามนะคะ ก็มีเป็นกาวนะคะ แล้วก็ที่คนนั่นก็คือตะเกียบ แล้วก็กลีเซอรินบอแรกซ์เอามาทำไมก็ไม่รู้นะคะสองขวด แล้วก็มีแป้งโยคีรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใช้ได้ใช้ดีพอ แล้วก็มีเป็นกากเพชรนะคะ มีสีทอง สีเงิน
สีฟ้า
สีน้ำเงิน สีแดง ตาบอดสีละ แล้วก็มีเป็น baby oil นะคะ นี่ แล้วก็มีเป็น
สบู่ลัก
สบู่ ลักทำพร้อมกันทำพร้อมกัน สบู่ลัก เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกใครจะเป็นคนคน อ่ะอ้อนคนกับพี่ดา อันนี้นั่งทำอะไรเนี่ย นั่งดูดอมยิ้มไปนะคะ อ่ะ คนนี้ก็นั่งกินขยับเข้ามา
ขั้นแรก
ขั้นแรกใส่กาวก่อนเลยนะคะ
อ่ะพี่แป้ง
กาวต้องเตรียมทิชชู่ด้วยนะคะ เพราะว่าป้องกันเละนะคะ ไม่ต้องป้องกันค่ะ รู้แน่นอนว่าเละค่ะ ก็เลยเตรียมมา เทไปเลยนะคะ ประมาณที่เราชอบ ต้องรู้มีแค่กาวอย่างเดียว ต่อไปเราก็ใส่เป็นสบู่ รักค่ะ รักตลอดเลยอ่ะ แอนใส่ ใส่สิเปิดแล้วเปิดแล้ว แอนใส่สบู่รักเลยนะคะ แอนคนแล้วกันนะ คน ทางเออทางนี้เออมา
ใส่ไปแค่นิดเดียวพอ
ใส่ประมาณไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าสบู่รักแค่นี้เดียวมันก็เหมือนแบบว่าเริ่มหนืดแล้วนะคะ มองก็ เนี่ยต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นสีค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นแบบไม่ใช่ใส่สีนะ ใส่แต่แบบเป็นกากเพชรอะไปกันเลย ออกมากเลยอะโอ้โหออกเต็มเลยอะโอ้โห เอฟเฟกต์มาเต็ม
แล้วก็คนนะคะ
อืมแล้วเราก็คนให้เขาเข้ากัน มันจะเป็นกากเพชรสีแดงๆนะคะ
ทำไมมันไม่มีความเป็นกากเพชรเลยอ่ะ
วันนี้ นั่นน่ะสิทำไมไม่มีความเป็นกากเพชรเลยเนี่ยมันจะ
งั้นเราต้องใส่หลายอัน
อยู่กันอยู่กันทุกคนเดี๋ยวมันมันไม่เข้ากัน
ต่อไปนะ
เอาสีเดียวก็พอมั้ง เห็นไหมคะกากเพชร เห็นไหมในกล้องเห็นปะ เห็นเป็นสีขาวในกล้องนะคะ เราจะใส่เป็นแป้งโยคีถ้าคิด
แป้งโยคีรัศมีวงกลม
อุ้ย เชชูเชชูเชชู นี่นะคะ เราก็คนไปเลย ถ้าไม่เป็นก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ ไม่หนืดขึ้นเลยเหรอ ทุกคนคะ เรามีลางค่ะ ลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง เราจะใส่แป้งโยคีไปอีกนะคะ ถ้ามันไม่ยอมเป็น ถ้าไม่เป็นนี่เปลืองกาวมากเลยนะคะ เพราะว่าใช้กาวไปเยอะมากใช่ไหมกลิ่นแป้งโยคีแบบว่าแรงมากอะทุกคนคะมันเริ่มเป็นแล้วค่ะ เริ่มเหนืดๆแล้วเนี่ย
ควรใส่อันนู้นอ่ะ
ตอนนี้นะคะแอนก็กินซากินเออกินซา กินอมยิ้มนะ เป็นอันที่ร้อยแล้วนะคะกินเข้าไปกินเข้าไปกินดิกินดิ
อืม
กินดิ
อืมมันก็เริ่มเป็นแล้วนะคะ
อ่ะ
เออ
อ่ะอ่ะกินกินแกล้งเด็ก ตอนนี้นะคะแบบว่าแบบหัวมุมกันเหมือนชุมนุมมากค่ะทุกคน นั่งดีๆ ทุกคนมันเหมือนแบบว่าเริ่มเป็นแล้วค่ะ
ถ้าใส่แป้งเยอะมันมันจะ
แป๊บนึงขออนุญาตยก มันเป็นไหมอ่ะ
โอ้โห เปลืองจังเลยรู้สึกว่า
เป็นการทำสลามครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ต่อไปเราคิดว่ามันมันจะไม่เป็นนะคะ เราก็เลยต้องใช้สูตรนี่กลีเซอรินบอแรกนะคะ ใส่แค่หนึ่งฝาพอ นี่สูตรนี้เลย อย่าชนอย่าชนอยู่กันอยู่นิ่งๆค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่สัก
อย่าให้ผมนะ
สักนิดเดียวก่อนเพราะว่าเริ่มจะเป็นละสักหยดสองหยดไปก่อน อันนี้เราผสมกับน้ำแล้วนะคะกลีเซอรินบอแรกนะ เฮ้ย ใส่กลีเซอรินปุ๊บเป็นเลยอ่ะ
อุ้ยใส่อีกใส่อีก
อืมแบบยืดให้ดูให้ยืดให้ท่านผู้ชมดูแล้ว นี่ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ แต่ในกล้องอาจจะเห็นเป็น
สีขาว
สีขาว แอนยืดให้ท่านผู้ชมดูหน่อย ยืดยืดยืดเอามาจับให้จับให้ยืด ยืด ว้าวเรียบร้อยแล้วเหลือแค่ต้องคนอีกสักพักนะคะ แบบเป็นแล้วอะตอนเนี้ยอื้อหืออ่ะเฮือใส่ baby oil นะคะอ่อน อันนี้
Baby oil
อันนี้เป็น เอฟ ซี สุดที่รักของเรานะคะ
เอฟ ซี หรือ เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ค่ะ หิวมากเลยค่ะ ใส่ baby oil ไปเลย เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดนะคะ โอ้โห ติดมือฉันแล้ว เราจะไม่ใส่กลีเซอรินเพิ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแข็งใช่ไหมคะ
อย่าให้โดนที่ที่นอนนะ
ไม่โดนไม่โดน
นี่ไง
เป็นแล้วค่ะทุกคนมันต้องนวดอะเดี๋ยวพี่นวดนะหรือว่าออยคนละครึ่งไหม เดี๋ยวเราจะนวดกันนะคะแล้วอันนี้ตั้งไว้ในไหนอะ
ไม่รู้แบบ
อันนี้
ฟูๆอ่ะ
ขยับ
เพราะเราขออนุญาตแล้ว
ต้องนวดอะคนละครึ่งแล้วแหละ ไปไป
มันไม่ติดใช่ไหม
มันไม่ติดแต่ว่าแอนอาจจะติดนะเอาไปครึ่ง มาตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับช็อตที่ต้องนวดแล้ว
อู้
แบบ กินไหมแอน
ไม่ไม่
แบบ อันนี้คือใหญ่ที่สุดป้าที่เคยทำมา
ใช่
ปกติทำนิดเดียวเพราะว่าไม่มีที่เก็บ
ปกติทำทำน้อยกว่านี้อีกอะ
เอออันนี้ต้องสองก้อนรวมกันอะใหญ่แค่ไหน ตอนนี้นะคะเราก็ทำสูตรนี้เสร็จแล้วเอามารวมกันเลยไหม
เสร็จแล้วน้องขอเล่น
ได้เอาของเลยก่อนเคลียร์ของออกก่อน
แต่มันติดมือหน่อยอะต้องใส่
ตอนนี้
baby oil เพิ่ม
baby oil ของพี่ไม่ติดเลย
ติดเวลาจิ้มมันมันติด
เดี๋ยวลองจิ้มดูนะคะว่าเสียงเป็นยังไงจิ้มฟังตั้งใจฟังค่ะแผ่หูค่ะแอนแผ่หู
ต้องขยับกล้องมาใกล้ๆหน่อย
มันติดมือนิดนึงนะคะเราก็ใส่เป็นไอ้นี่เพิ่มไหม เออกลีเซอรีนบอย คุยกับกล้องเลยค่ะเงยหน้าค่ะ ไม่ใช่มองหลังคาค่ะ เฮ้ยทุกคนมันก็แบบมีความเป็นกากเพชรนะ
แต่มันก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ
ใช่เพราะว่าไม่ได้เอาสีมาถ้าเห็นถ้าถ้าใส่เอาสีมาก็จะเห็นชัดกว่านี้ใช่ไหม
ถามคุณแม่บ้างค่ะ
ขอประทานโทษเลยค่ะ
เด็กนี่ก็ไม่ทำอะไรเลย
เด็กนี่ก็นั่งหัวเราะอยู่คนเดียว เฮ้ยฮะแอนตดใช่ไหม แอนตดใช่ไหม
ยัดลูกอมจุกจุกปากเลย
เอามาแล้วอยากกิน นี่เราก็ใส่ baby oil ถูมือนะคะแล้วเราก็ไปเล่นแล้วมันจะไม่ติดมือใช่ไหมแอนตดใช่ไหม แอนตดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมดูดิแอนน่ะชอบตดในห้องตลอดเลยเป็นอย่างนี้ประจำเลยที่ออกสื่อนะแอน เสียงจิ้มฟินมากเลยค่ะเหมือนเสียงตดแอนเป๊ะเลย ฟังค่ะ นี่มีวิธีให้ฟูขึ้นนะคะทำแบบนี้ค่ะ จับขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แอน ติดมือแอนไหม ติดเหรอไม่แอนต้องไอ้นี่ก่อนมาแม่มือ ใครที่จะเล่นต้องหยอด baby oil ก่อนนะคะถ้า baby oil น้าออยหมดน้าออยหมดก็อย่าว่านะคะออกกล้องเร็วๆแอนแนะนำตัวหน่อยเร็ว
เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อย
แอน อ่ะไม่แนะนำตัวก็ได้ไม่เป็นไรมา มา
ยืดต่อ
ยืดต่อเหมือนเมื่อกี้
เอ็นแบบขยับไปทีละช้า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 
จะ
ช้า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 
ช้าๆให้มันไม่ต้องเห็น
อุ้ยมีอะไรติดเข้าไป
ผมเออไม่เป็นไรหรอกมาคุมเลยมาคุมฮึบ
อู้
ปล่อยอู้
แมงมุมเกาะชัดๆว้าว
แอนระวังหัว
โอ้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ดูนะคะเราจะแบบให้ฟังฟังเสียงนะ เสียงแบบอย่างฟินอะ ตอนนี้นะคะติดพื้นห้องนะคะต้องเก็บก่อนนะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะ
มาทำความสะอาดได้ด้วยค่ะ ใครดูคลิปนี้อย่าบอกเจ้าของห้องนะคะ
เพราะทำเพราะยังไงถึงไม่บอกเจ้าของห้อง
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของห้องตี
ตีใคร
ตีเราสามคนนี่แหละ
ตีทำไมเขาเป็นใครอะเจ้าของห้องอะ ใครที่มาโรงแรมนี้ก็มาพักได้นะคะ ห้องกว้างๆมากๆเลย
แต่ห้ามพักหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งนะคะ
เดี๋ยวพอจบ
ไม่เละแน่นอนค่ะ
บอกชื่อห้องทำไมล่ะแอน แอน
คือมันเด้งมากนะคะ ดู
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใต้นี้ด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย